ผนที่ความครอบคลุม ห้าจี ชาติอาเซียน อาเซียนสู่ฮกไทยเร็วสุด ทางด้านชาวอินโดนีเซียและชาวเวียดนามตัดพ้อ สวัสดีครับท่านผู้ชมก็หวังว่าท่านผู้ชมจะมีความสุขตามอัตภาพกันนะครับ อี พี นี้จะเป็นเรื่องราวความคิดเห็นของชาวอาเซียน ชาวเวียดนามรวมถึงชาวเขมรที่มีต่อแผนความครอบคลุม ห้าจี ชาติอาเซียน ล่าสุดนะครับ ทางเพจอาเซียนได้เผยแผนที่ความครอบคลุม ห้าจี โดยประเทศไทย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และมาเลเซีย เป็นประเทศในอาเซียนที่มีความครอบคลุม ห้าจี อย่างกว้างขวาง และประเทศไทยถือว่ามีสัญญาณ ห้าจี ครอบคลุมมากที่สุด อัปเดตโดยอุกลาเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้าจี เครือข่ายโทรศัพท์มือถือรุ่นหรือระบบไร้สายรุ่นที่ ห้า เป็นเครือข่ายไร้สายที่ถูกพัฒนาและเริ่มใช้งานในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมา เป็นเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพสูงซึ่งเร็วกว่า สี่จี ถึง สิบ เท่าในประเทศไทย ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีการพัฒนาโครงเครือข่าย ห้าจี โทรคมนาคม โดย กสทช.ประเทศไทย ได้มีการอนุมัติการวางโครงเครือข่าย ห้าจี หลังจากการประมูลคลื่นความถี่สำเร็จ และเริ่มเปิดทดสอบในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยบริษัท เอ ดับเบิลยู เอ็น หรือเครือข่าย เอ ไอ เอส ได้มีการประกาศให้ผู้ใช้งานในประเทศไทย สามารถใช้งาน ห้าจี ได้แล้วในชื่อ เอ ไอ เอส ห้าจี หลังจากนั้นก็มีบริษัท True ก็ได้เริ่มให้ใช้บริการ ห้าจี หรือ True ห้าจี โดยต่อมาทางบริษัท ดี แท็ก ก็ได้มีการเปิดใช้งาน ดี แท็ก ห้าจี เช่นกัน และหลังจากที่ชาวอาเซียนได้เห็นโพสต์ดังกล่าวนี้แล้ว พวกเขาต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นไปต่างๆนานา หลายคนเข้ามาสู่ฮกประเทศไทยว่า ประเทศไทยมีเครือข่าย ห้าจี ครอบคลุมเกือบทั้งประเทศ แตกต่างกันกับเวียดนามที่มีเพียง สี่จี และ ห้าจี ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการทดสอบเท่านั้น และชาวอาเซียนหลายๆท่านนะครับ ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงชาวเขมรไว้เช่นกัน เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียน ชาวเวียดนามรวมถึงชาวเขมรกันว่า พวกเขานั้นจะมีความคิดเห็นเช่นไร รับชมได้ใน อี พี นี้กันได้เลยครับ โดยความคิดเห็นแรกได้เข้ามากล่าวสู่ฮกประเทศไทยของเราว่า ประเทศไทยดูแลประชาชนได้เป็นอย่างมาก จะเห็นได้ว่าเกือบทั้งประเทศครอบคลุม ห้าจี ตามด้วยปินอย สิงคโปร์ และมาเลเซีย อาเซียนทำได้ดีมาก เยี่ยม คอมเมนต์ต่อมาชาวเวียดนามได้เข้ามากล่าวตัดพ้อและประชดว่า คุณคงดีใจมากสินะที่เวียดนามเรายังไม่มีอินเทอร์เน็ต เลยต้องเขียนคอมเมนต์นี้ผ่านคลื่นสมอง คอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่า ฉันหวังว่าเราจะเห็นมันในโคตาบาโตฟิลิปปินส์ เพราะจริงๆแล้วยังไม่มีเลย มันไม่สามารถส่งสัญญาณได้ คอมเมนต์ต่อมาชาวอาเซียนได้กล่าวว่าประเทศไทย ว้าว ทั่วประเทศครอบคลุมโดย ห้าจี คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมกัมพูชาถึงไม่รู้จักประวัติศาสตร์ของกัมพูชาจากทั่วโลก คอมเมนต์ต่อมาได้อธิบายว่า ว้าว ประเทศไทย แม้แต่ป่าในตอนนี้ก็มี ห้าจี แล้วมาเลเซียล่ะ คอมเมนต์ต่อมาครับ ประเทศไทยจะสร้างแลนด์บริดจ์แล้วในเร็วๆนี้ ความคิดเห็นต่อมาได้กล่าวว่าไม่ได้อวยประเทศไทยนะ ไปเที่ยวต่างประเทศมา สามสี่ ประเทศ เน็ตไทยเรานี่ดีที่สุดละ ความคิดเห็นต่อมาได้กล่าวว่าเวียดนามยังไม่ครอบคลุม ห้าจี แต่เครือข่ายมีราคาถูกมากและครอบคลุมทุกที่และรวดเร็วมากด้วย ความคิดเห็นต่อมาได้กล่าวว่าในกัมพูชาเราไม่เรียกคลื่น ห้าจี เราเรียกว่าเครือข่ายอังกอร์ ความคิดเห็นต่อมาได้กล่าวว่าฉันแค่จำได้ว่าเวียดนามกำลังทำเทคโนโลยี ห้าจี ของตัวเอง แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้า แค่สงสัยว่ามีใครอธิบายได้บ้าง ส่วนความคิดเห็นต่อมาชาวเวียดนามท่านนี้ได้เข้ามากล่าวคุยโวไว้ว่ามาสัมผัส สี่จี ในเวียดนามกันก่อนเถอะรวดเร็วมาก ส่วนความคิดเห็นต่อมาชาวมาเลเซียท่านนี้ได้เข้ามากล่าวประชดชาวอินโดนีเซียว่าเครือข่าย ห้าจี ได้รับการออกแบบโดยชาวอินโดนีเซีย เราสร้างมันขึ้นมาเมื่อ หนึ่งพัน ปีที่แล้วที่พีระมิดปาดังโดยบรรพบุรุษของเรา คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอแสดงความยินดีกับสุดยอดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความคิดเห็นต่อมาครับ อารยธรรมโบราณและเทคโนโลยีสมัยใหม่ทำให้เรามุ่งหน้าสู่อนาคตได้อย่างสมบูรณ์แบบ อย่ายึดติดกับอดีตที่ย้อนกลับไปไม่ได้ มุมมองต่อมาครับ เครือข่าย ห้าจี หรือ สี่จี ไม่มีประเทศอื่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ได้ราคาถูกเท่ากับเวียดนาม ฉันเคยสัมผัสมาหมดแล้ว ความคิดเห็นชาวอาเซียนต่อมา ชาวกัมพูชาท่านนี้ได้เข้ามาตั้งคำถามว่ากัมพูชาล่ะจะมีเมื่อไหร่ จากความคิดเห็นนี้นะครับ ชาวฟิลิปปินส์ก็ได้เข้ามาตอบชาวกัมพูชาไว้ว่าไม่ต้องกังวลกับโทรคมนาคม ห้าจี นะเขมรจะมีในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เขมรคืออนาคต ความคิดเห็นต่อมาชาวไทยท่านนี้ได้เข้ามากล่าวแซะชาวกัมพูชาว่ากัมพูชาล่ะอยู่ที่ไหน จากความคิดเห็นนี้ก็มีชาวเวียดนามได้เข้ามาตอบคนไทยว่าชาวกัมพูชาพวกเขาบอกว่าเจริญรุ่งเรืองในทุกด้าน แต่เมื่อเป็นเรื่องของ ห้าจี พวกเขาทำให้ฉันประหลาดใจ เม้นต่อมาครับ กัมพูชาจะใช้ เก้าจี ความคิดเห็นต่อมาได้เข้ามากล่าวถึงชาวกัมพูชาไว้อีกว่ากำแพงวิเศษช่วยเขมรที มุมมองต่อมาครับ เขมรยังใช้นกพิราบเพื่อส่งข้อความตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันใช่ไหม ความคิดเห็นต่อมาครับ สมาชิก จี ยี่สิบ ในอาเซียนอยู่ที่ไหนกันล่ะ เม้นต่อมาครับ ในเวียดนามคุณสามารถใช้ Wi-Fi ฟรีได้ทุกที่ทุกบ้านมี Wi-Fi ของตัวเอง และมีเครือข่าย สี่จี ของเวียดเทลนั้นเร็วและเสถียรมาก โดยกำลังทดสอบการใช้ ห้าจี ในบางพื้นที่ก่อนที่จะเปิดตัว การนำไปใช้งานจำนวนมากเวียดนามค้นคว้าเทคโนโลยีหลักเพื่อความมั่นคงของชาติ และปฏิเสธที่จะใช้เทคโนโลยีจากประเทศอื่นรวมถึงประเทศจีน เม้นต่อมาได้กล่าวว่าสวัสดีเพื่อนของฉัน บางทีกัมพูชาจะเป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่มีความครอบคลุมของ หกจี มุมมองต่อมาครับ เวียดนามปฏิเสธเทคโนโลยี ห้าจี ของหัวเว่ยของจีน และวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยี ห้าจี ของตัวเอง อนาคตอันใกล้ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จะครอบคลุม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงลาวและกัมพูชาด้วย มุมมองต่อมาครับ ชาวอาเซียนได้เข้ามากล่าวแซะชาวเขมรว่าเขมรมี ร้อยจี ยังไม่คุยเลย ไม่เชื่อไปทุบกำแพงดูได้ เม้นต่อมาครับ จุดมืดของประเทศไทยเป็นอุทยานแห่งชาติของยูเนสโกที่ไม่มีบ้านเรือนหรือผู้คนอาศัยอยู่ ความคิดเห็นต่อมาได้กล่าวว่า ห้าจี เวียดนามสัญญาว่าจะพบกับคุณในปลายปีหน้า ส่วนความคิดเห็นต่อมาได้มากล่าวถึงชาวเขมรว่ามืดยันสัญญาณโทรศัพท์ ฮ่าฮ่าฮ่า เม้นต่อมาครับ อย่าประมาทกัมพูชาพวกเขากำลังค้นคว้าอย่างเงียบๆเพื่ออัปเกรดเป็น เก้าจี ความคิดเห็นต่อมาครับ บางที่ยังใช้สัญญาณควันกันอยู่เลย มันลอยข้ามเขตมาด้วย เม้นต่อมายังกล่าวถึงกัมพูชาไว้อีกว่ากัมพูชา แปดจี เราคือ original เราคือมหาอำนาจของโลกใบนี้ ทุกอย่างบนโลกใบนี้ต้องมีต้นกำเนิดมาจากกำแพง เม้นต่อมาครับ ฉันผิดไหมที่รู้สึกขำ ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นต่อมาชาวอาเซียนได้กล่าวว่า ฉันไปมาหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และไม่มีที่ไหนที่อินเทอร์เน็ตจะเร็วและถูกกว่าเวียดนาม ไม่รู้ว่าไทย สิงคโปร์ ห้าจี หรือ หกจี เป็นยังไง เม้นต่อมาได้กล่าวว่า นั่นเป็นประเทศหรือว่าถ้ำ ทำไมมันดูดำมืดมิด เม้นต่อมาครับ โอ้ คนที่บอกว่าถ้าไม่มีไทยในอาเซียนก็คงจะพัฒนาได้พอๆกับยุโรปมาดูนี่ คอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่า บ่งบอกว่าประเทศไหนเจริญและศิวิไลมีหน้ารอบข้างดิ้นด้วยความอิจฉา เม้นต่อมาชาวอาเซียนได้กล่าวว่า นึกถึงตอนเมื่อก่อนที่มีคนบอกว่าเขามี สาม สี่จี ก่อนไทยแล้วนะ ตอนนี้โคตรมืดเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ส่วนความคิดเห็นต่อมาชาวอาเซียนท่านนี้ได้มากล่าวติดตลกว่า เขมรส่งสารทางโทรจิตเร็วปี๊ด ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาครับ ไม่แปลกเลยที่ชาติอื่นอิจฉาไทย ความคิดเห็นต่อมาได้กล่าวว่าผู้นำร่องด้าน ห้าจี ใช่กัมพูชาไหมครับ เขาคือต้นฉบับหรือเปล่า มุมมองต่อมาครับ แล้วเสียมเอา ห้าจี มาจากประเทศไหนใช้เป็นไหม ความคิดเห็นต่อมาครับ โอ้ ฉันว่าเวียดนามก็มีเครือข่ายมือถือ ห้าจี เหมือนกัน ฉันเพิ่งได้ยินข่าวทางวิทยุแค่ทดสอบ มุมมองต่อมาครับ ลาวกับขแมร์ยังไม่มี ห้าจี พวกนี้หลอกพวกเรานะเนี่ยว่าหาว่ามีแล้วและเร็วกว่าสยาม เม้นต่อมาครับ ประเทศไทยมีระดับมาก มีระดับที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนความคิดเห็นต่อมาชาวอาเซียนได้กล่าวถึงชาวเขมรว่า เขมรสื่อสารผ่านอังกอร์วัด ห้าสิบจี เลยนะ ไปดูบนกำแพงอาจจะมีอินเทอร์เน็ตบนกำแพง ส่วนคอมเมนต์ต่อมาจะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายชาวอาเซียนท่านนี้ได้กล่าวว่า ต่อไปจะเป็น ห้าจุดห้าจี ประเทศใดในอาเซียนจะเป็นประเทศแรกที่ใช้